กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายจ้ามื้อนี้ป้าแอน ชาแนลเฮ็ดงาน โอ้ย ทุกข์ยากหายปากกำกินมันหมกคันบ่กินหมกมันปากบ่ลำพอปานนี้ โอ้ย ไปใส่ละบัดนี้ พี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ไปซื้ออันนี้มา จุบ2 ตัวบาท เฮาก็สิไปขายตัวละบาท บาทนี้เฮาก็มาหมุนเหล็กออกพี่น้อง หมุนเหล็กออก มันสิเป็นทองเหลืองเด้ อันนี้เป็นทองเหลือง เป็นทองเหลือง ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆจ้ะผู้ใดได้กดแชร์กดติดตามขอให้ร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆปังจ้ะ รวยรวยร้อยล้านพันล้านบัดนี้มันสิมีเดือยอยู่ข้างในนี่ เดือยน้อยๆลูกศรน้อยๆนี่ อันนี้เขาก็ซื้อคือกัน เขาก็ไปขายตามร้านนั้น ร้านนั้นที่เขาซ่อมรถใหญ่เห็นไหมป้ารถใหญ่เห็นไหม ซื้อมาแต่หลายแต่ตั้งแต่มาขนของมาจากกรุงเทพ มันน่ะบ่ได้หมุน เขาบอกราคามันตกว่าสั่นแต่กี่ทองเหลือง ทองเหลืองอันเนี้ยอันนี้เขาเรียกได้รับซื้อใหม่ก็เลยมาหมุนเหล็กออก เหล็กมันเขาก็ไปสั่งกิโลขาย เนี่ย นะ แต่กี่ก้อนข่อยเซียนได้ไปซื้ออันนี้ข่อยเฮ็ดงานอยู่โรงเหล็กสหรุ่งเรืองขับรถพี่น้อง บักอันนึงญาติพี่น้องมันเลยเฮ็ดมันว่ามันเลยเนี่ยมาแนะนำข่อย ข่อยแบกเหล็กข่อยเมื่อยหลายโอ้ย ไปแบกเหล็กไปส่งทุกบริษัทไทยปียงปียะอีซูซุส่งเหล็กเซ็น ขับรถ แต่ว่า ไปขับรถเหล็กก็ไปกับพวกผู้ชาย บักแบง มันอยู่ประเทศพุ่นล่ะฟังประเทศพุ่นล่ะ มันก็ดีดีเด้ มันบ่ค่อยให้ข่อย ยกดอกแต่ว่าไปกับบักรัดนี่แฮ่งดีคักมันบ่ค่อยให้ข่อยยก คนกำแพงเพชรดีว่าซั่นบักอันนี้ ยังคิดฮอดมันอยู่ ลูกน้อง มันได้ตึกป่าอยู่ซอยอัน หมู่บ้านทิพวรรณก็มาเอิ้นข้อยไปตึกปลามันดิ ตึกปลานิล มันเป็นบ่อห้างเนาะเขาขุดเอาดินไปถมเมียงบุ หลายหลายพี่น้องข้อยก็ไปซื้ออันนี้ล่ะ ข้อยก็ไปหาซื้ออันนี้ข้อยไปตึกปลาของเขา นี่ต้องหมุนออกจังซี่ล่ะ อู้ คนเฮาเนาะ หากินเรื่องปากเรื่องท้องเจ้าของ ขี้คร้าน ก็บ่แม่น เมืองนอกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่แอนนี่เด้อช่องน้อยๆพี่แอน ชาแนล ผู้สาวอยู่เมืองนอกก็ได้ คนสวยอันตราย หมุนครับหมุนอยู่จังซี่ล่ะ มื้อนี้หมุนอีกมันบ่แล้วดอกมื้อนี้มันหลายทั้งถุงนี่ถุงนี่ 3-4 ถุงพุ่นน่ะ ซื้อของมันนี่ก็ได้กระสอบบักใหญ่หนึ่ง อันก็สิซื้ออันนี้มาแต่โดนแล้วอันไปซื้อเขาเจ้าก็ถามอันขายข่อยบ่ซื้อข่อยขี้คร้านหมุนเหล็กออก บัดนี้เขาเลยว่า คนที่เขารับซื้อเลยว่าซื้อมาหมุนให้ขายแหน่ว่าซั่นเออก็ได้ซั่นดอก ข้อยก็ซื้อแต่แบตเตอรี่ มันเป็นลูกศรอยู่ข้างในลูกศรน้อยๆนี่ ร้าน ร้านเปลี่ยนอันยางเปลี่ยนอิหยังปลารถปลาหยังอยู่นำตามข้างทางนี่ เขาซื้อตัวละบาทพุ่นเด้นี่ พวกนี้จ้ะ ตัวละบาทแต่กี้ข้อยไปนั่งหมุนเขาเจ้ามาหมุนเอาของข่อยหมุน30ตัว ก็บ่แม่น300ตัวค่ะ เขาเจ้ารับซื้อนี่กันนี่300หรือ3,000 3,000ตัว 3,000 บาท จุกหน่อยๆนี่ลูกศรหน่อยๆเขาเจ้ารับไป อันเขาเจ้าก็ไปแพ็คใส่ถุงหน่อยๆแพ็คใส่ถุงหน่อยๆแล้วเขาเจ้าก็ไปขายตามร้านนั้น ร้านนั้นนะร้านนั้นเนี่ยก็ละร้านนั้น ร้านปลายางรถ ต้องหมุนอย่างเดียวที่เจ้าโอ้พี่น้องเอ้ย เห็นบ่ มันมีเหล็กอยู่ เหล็กหมุนออกนี่ล่ะ บ่แม่นน้อยๆหลายขนาดนี้ ก็เลยเมียง บ่นะโอ้ย โอ้ย กิจวัตรประจำวัน ตะมูลแล้วก็สิไปละกินข้าวแล้วบ่ทันได้กินอยู่จักโมงแล้วบ่นี่ ก็สิไปหาซื้อไปว่าสิไปทางขอนแก่นว่าซั่นมื้อนี้ออกไปทางกุมภาวาทางพุ่นล่ะ บ่ได้ไปทางพุ่นโดนแล้วไปตั้งแต่โดนแต่เขาเขียวพุ่น ตกหน้าแล้งมาบ่ทันได้เคยไปจักเที่ยอยู่ ไปซื้ออยู่ร้านไหนไปนั่งฝอย น้ำไหลไฟสว่างเบิด ไปนั่งเว้ากับเขาเจ้าเมื่อวานนี้ก็ไปนั่งเว้ากับเขาเจ้าเพื่อสิได้มาบ้านก็จนค่ำจนมืดมาก็มาซื้อ ของอยู่กลางโคก มีตลาดต้นไม้อยู่กลางโคก ซื้อกล้วยซื้อหยังมากินนะ แม่ค้าก็ใจดีใจดีเอาบักหุ่งให้ เอานั่นเอานี่ให้แม่ค้าก็ได้แถมว่าซั่น แถมก็เอาซั่นเนาะ ผู้อื่นก็บ่แถมเด้นี่ว่าซั่นแม่ค้าว่า บ่แถมแต่เจ้าว่าซั่น เจ้าซื้อมันค่อยดีว่าซั่นเพิ่นว่า เดี๋ยวข้อยก็ซื้อมาฝากยายข้อยเมื่อวานนี้ก็เอา หัวเป็ดไปให้กินอยู่ หัวเป็ดหัวไก่ อย่าไปวงไฮโลเด้อมึงอย่าไปนั่นเด้อว่าซั่น เขาใส่รองเท้าผ้าใบมาตีนตำมึงว่าซั่นโอ้ยมาตีนตำแน่นอน ว่านี่ขี่รถไปเห็นแต่ รถมันขี่ปั๊บปั๊บปั๊บออกจากปั๊มน้ำมันข่อยก็นำไปกับหมู่ข่อยเนาะ ข่อยก็ขี่นำก้นไป ข่อยจะไปเว้าสู่น้องกันฟังอยู่มื้อนี้ <laughs> ยายข่อย บ่ไปดอก ไปเสียเงิน คนเฮานี่พี่น้อง คันเขาเจ้าเอาเงินเฮาไปเขาเจ้าก็บ่อยากคืน เฮาก็บ่มี ทุกข์ยากง่ายปากกำกินมันหมกคันบ่กินหมกมันปากบ่ดำพอปานนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจากคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายดอก กาสิไปแล้วจ้าอยู่ไสมีทักมาบอกป้าแอนเด้อจ้าแบบนี้ป้าแอนสิไปซื้อ คลิปนี้บ่มีหยังหลายดอกไปแล้วจ้าบ๊ายบาย